สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาเสนออาหารครับผม เริ่มจาก appetizer ครับ เป็น เมนูเต่านาครับ
เต่านา
ครับผม
เออ แม่เห็นนี่กระดองเต่าด้วย
ครับผม ทำมาจากเห็ดหอมครับ ส่วนไส้นี่เป็น กุ้งกับหมูเด้งครับผมผสมรวมกัน้ครับ
โอ
แล้วเอาไปทอดครับค่อยมาประกอบกันครับ
เออ และน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่ทำมาจากน้ำส้มสายชูเกลือแล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็ค่อยมาแต่งหน้าด้วยเป็นพริกชี้ฟ้าแล้วก็ผักชีครับผม
อืม ครับครับครับ สวยจังเลยอ่ะสวยจังเลยหน้ามันสวยเนี่ย
ครับ
วางเป็นหย่อมเป็นหย่อมด้วยนะ
ครับผม
ไม่ปนกันด้วยอืมเต่านาน่ากินจังเลย อ่ะ
ครับ
อ่ะต่อไป
เมนูต่อไปครับเป็น
อันนี้นี่แม่ชอบ
จานซุปครับผมเป็นต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนครับผม
โอ้
เราจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าครับ
ต้มยำกุ้งนี่เป็นอาหารขึ้นชื่อของโลก
ครับ
เราได้อันดับหนึ่งของโลกเลยนะลูก
ครับผม
ที่คนทั่วโลกชอบ แล้วลูกก็ใช้ในการแข่งขัน
ครับ
สุดยอด แล้ว เอาน้ำมะพร้าวเหรอลูกครับ
ใช่ครับใช้น้ำ
ไม่ใช้ไม่ใช้
มะพร้าวแทนน้ำเปล่าในการ
โอ้โห ชักอยากกินแล้วสิมันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย
แล้วก็จะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ด้านล่างด้วยครับ
อืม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 
ครับผมใส่เนื้อมะพร้าวเข้าไปด้วยครับ
โอ้โอ้ อมเปรี้ยวอมหวานเหรอลูกเหรอ
จาน ครับไม่ น่าจะประมาณนะครับ ได้ความหวานมาจากเนื้อมะพร้าวครับ
โอ้
ครับผมแล้ว
จะต้องหอมกรุ่นเลย
ครับผม ต่อไปเป็นจานหลักครับเป็นข้าวผัดสับปะรดครับผม
ข้าวผัดสับปะรด
ครับผม
ค่ะ ข้าวผัดสับปะรดเปรี้ยวหวานเหรอลูกเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออแม่ทราบคณะกรรมการแม่ทราบว่าคณะกรรมการว่าผักทุกชิ้นที่อยู่บนจานเนี่ยจะต้องกินได้
ครับผมสามารถกินได้หมดเลยครับ
ใช่ เออแม่เห็นอะไรริ้วขาวๆอ่ะ อมจับมาขึ้นเอาแม่
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้จะเป็นก้านของ ผักกาดขาวครับผมนำมาแกะสลัก
โอ้ เออแกะสลัก
ครับผม
แกะเป็นวงนี้ดีเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันเป็นวงกลมแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนจะเห็นกรงจักรเป็นดอกบัว
ครับ
ดีด้วยเดี๋ยวแม่ จะเอาดอกกุหลาบที่บ้านแม่มาให้ขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ใช้สารเคมีใช้น้ำหมักหมักชีวภาพของแม่ผอ
ครับ ครับผม
งามงามแล้วกินได้ด้วยกินได้เลย
ครับ
นะดอกกุหลาบของแม่ปลูกไว้สวยๆเดี๋ยวมาจะมาเสริมโอมนะลูกนะ
ครับผม ครับผม
แม่อยากให้โอมได้เหรียญทอง
ครับผม ส่วนจานนี้เป็นกล้วยหอมทองทอดครับ
กล้วยหอมทองทอด
ครับผม
โอ้น่ากินจังเลย
ปกติแล้วคนทั่วไปจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าครับแต่ผมรู้สึกว่ากล้วยหอมจะมีกลิ่นที่หอมกว่ากล้วยน้ำว้าครับเลย
ใช่ใช่
แล้วก็มีรสชาติที่หวานละมุนกว่าครับก็เลย
หวานละมุนกว่าใช่ไหม
ใช่ครับก็เลย
อืม
คิดเป็นว่าเอาเป็นกล้วยหอมมาทอดดีกว่า
ต้อง เอาไปคลุกแป้งไหมลูก
ครับผมแล้วก็คลุกด้วยเกล็ดขนมปังเพิ่มความกรอบ
โอ้มันจะกรอบอร่อยเลยใช่ไหม
ครับผม
กรอบนอกนุ่มใน
ครับผม
เก่งจังเลยครูเหมียวเก่งจังเลยเด็กโอมนี่เก่งจังเลยเห็นทีจะต้องชิมแล้วล่ะเนี่ยนะคะเห็นทีจะต้องชิมแล้วล่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะลูกนะ
ครับผม
อืมเนี่ยแม่ใช้เงินลงทุนให้โอมเนี่ยนะ 6,000 บาท โอมจะต้องได้เหรียญทองมาประดับเกียรติยศของโรงเรียนและตัวเองนะคะ เป็นความภูมิใจของทุกคนไม่ใช่ของโอมเท่านั้น โอมจะต้องทำเพื่อส่วนรวมนะคะลูกนะ จะชิมดูว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ
แม่ชิมนั่นก่อนไหม ชิมเต่านา
เหรอ เต่านาก่อน
แม่ยกมา
เอ๊ะ เต่านากินตัวกลางดีกว่า เต่านา
จะได้ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่ ใช่ เออ นี่นะ ตัวเล็กหน่อย จะได้อ้าปาก อ้าปาก ปกติแล้วก็ปึ๊บ นั่นมันจะอ้าปากใหญ่ไปไงลูก เนี่ย เดี๋ยวชิมนะ เต่านา
แม่ต้องเอากระดองไปด้วย มันรสชาติสองอย่าง
เหรอ
ในกระดอง
นี่ไงกระดอง นี่กระดอง กระดองแม่ก็ โอ้ กระดองนี่ทำมาจากเห็ดหอมใช่ไหม
ครับผม
นะ เออ คำใหญ่มาก เออ อย่าถ่ายตอนแม่อ้าปากกว้างๆ นั้นไม่ดูดี ถ่ายไปที่โน่น เออ นึกว่ามันจะจืด เดี๋ยวกลืนก่อนนะคะ กระดองเต่านานี่นึกว่าเคี้ยวลงไปแล้วมันจะจืด ไม่ใช่
ครับ
แปลว่ากระดองเต่านานี่ โอมเนี่ย ปรุงรสก่อน
ใช่ครับ
โอ้
โอมเอาไปทำยังไงก่อน
ผมเอาไปผัดกับน้ำมันหอย แล้วก็เพิ่มกลิ่นด้วยเหล้าจีนครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ ตัดรสครับ
อร่อยมาก ต้องบอกว่าเต่านานี่อร่อยมาก ตอนแรกเราก็บอกว่า เออ ปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยถึงจะอร่อยเนี่ย ไส้ในมันเนี่ยนะ แต่เต่านาเนี่ย ถ้าไปต้มมาเฉยๆเนี่ย หรือใส่แค่เกลือเนี่ย มันก็คงจะไม่อร่อย จริงๆ เด็ก 18 ปี เก่งมาก เก่งมาก เอาไปปรุงรสก่อน เห็ดหอมที่เป็นกระดองเต่าเนี่ยนะคะ มันจะโผล่ออกมาเป็นกระดองเต่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เต่านา เนี่ย เต่านานะคะ ก็จะมีกระดอง เต่านี้อายุยืนที่สุด พอมาเป็นเต่านา จากการรังสรรค์อาหารโดยโอม ต่อไปจะเป็นโอมโภชนา ที่อร่อยที่สุดในประเทศ
เชฟ
เออ เชฟโอม อร่อยจังเลยลูกอร่อยอร่อยอร่อยนะคะอร่อยนี่ขนาดเตานาอย่างเดียว อันนี้นี่ แม่ไปที่ภูเก็ตนะ
ครับผม
เขาจะตีตาตรงข้างๆต่อไปเนี่ยโอมก็โอมโภชนามีตามาตีเลยตรงนี้ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เวลาตักออกมาอย่างเงี้ยมันต้องมีช้อนกลางมาด้วยนะลูก
ครับผม
ตักลงมาอย่างเงี้ย
ช้อน
ช้อนส้อมมาตัก
ช้อน
ต่อไปคนอื่นเวลาแม่กินแล้วช้อนเนี่ยคนอื่นจะได้ไม่รังเกียจเราเห็นไหม6,000สำหรับการแข่งขัน1 วันของโอมนี่แม่มีความรู้สึกว่าไม่เสียดายตังค์จังเลยอ่ะโอ้